ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แบบว่ามีกลิ่นนะทำแบบอาหารกลิ่นแรงๆเนี่ยก็คือตัวนี้สามารถดับกลิ่นปากได้ในทันทีระดับหนึ่งเลยนะครับคือถ้าเพื่อนๆไปกินอาหารที่แบบว่ามีกลิ่นแรงหรืออะไรเนี่ยก็คือดับได้เลยตัวนี้ผมจะโชว์เนื้อยาสีฟันให้ฟังนะเพื่อน
Yes, ช่วยบรรเทา การเสียวฟัน
อ่ะ again
No, การเสียวฟัน
พันอะไร
Me no speak.
Good.
Good. ช่วยบรรเทาการเสียวฟัน
โอเค ฟัน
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 ช่วยบรรเทาการเสียวฟัน
ช่วยบรรเทาการเสียวฟัน เห็นไหมโอเค
Number one in คูบอล Number one in คูบอลเลย
ช่วยยับยั้งแบคทีเรียในช่องปากลมหายใจหอมสดชื่นมั่นใจ มั่นใจมั่นใจ
ออกเสียงฟอฟันได้แต่ว่ามีวันนั้นคำว่าอะไรออกไม่ได้นะเพื่อนๆที่ว่าเพลงของลุลา
ฟัน ฟัน
ทะเลสีดำ ไม่เห็นเป็นไรอ๋อได้ยิน
เดน
โน่ยินได้ยินได้ยิน
อิน
นี่ไม่ได้อ่ะงั้นต้องเสียงต่ำได้ยิน
เดน
อันนี้ได้ได้ยิน
ได้ยิน
ยิน
อิน
ได้ยิน
อิน
no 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 ได้ยิน
ได้อิน
ได้ยิน
ได้ยิน
ถ้าเบามากถ้าเบามากชัดอยู่ยิน
อิน
ยิน
อิน
ยิน
อิน
ยิน
YIN
No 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 เดี๋ยวได้
Yes.
ยิน
In in
อิน
in
อิน
in
อิน
<laughs>
เดี๋ยวแต่ถ้าเสียงเบาเสียงเบาได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึง
You in you
นี่เดี๋ยว ผมคือถ้าสมมติแก้คำบางคำให้แบบพูด ให้ชัดคือถ้าพูดเสียงดังระดับคนปกติอาจจะยังไม่ได้นี่
in in
อันนี้จะผิดนะยิน
in
จะเป็นอินแต่ถ้าเราให้เป็นต่ำมากแล้วพูดคำเดียวไม่ได้ต้องเป็นคำต้องมีคำว่าได้ด้วยก็คือ ได้ยิน
ได้
อ่ะอันนี้เป็นได้ยินนะครับได้ยิน
อิน
no no สองได้ยิน
ส่งได้อิน
ได้ยิน
ได้ยิน
ชัดถ้าต่ำได้ยินได้ยิน
ได้ยิน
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 แต่ถ้าดังปุ๊บเป็นอินเลยได้ยิน
ได้ยิน
เอ้ยเริ่มชัดแล้วยิน
อิน
ยิน
อิน
อี
อี
อ่ะเรามาดูเนื้อยาสีฟันกันเวลาเพื่อนๆแปรงเนี่ยเพื่อนๆใช้แค่นี้พอนะครับผม
โอ้
ยัง
<laughs> ยังไอ้ color
เวทก่อน
color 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 สวย
ยัง
สีสวย
โจกึมโจกึมโจกึม
조금 little little
โจกึม
เอ๊ะ
อันนี้ก็โจกึมเกินไป <laughs> มา
<laughs>
นี่แหละคือถ้าใครแบบว่าชอบแบบว่าอาจจะกินอาหารประมาณนี้กำลังดีสำหรับผมอะผมชอบประมาณนี้
ว้าว
แต่ถ้าบางคนก็นิดเดียวก็คือเท่านี้ก็ได้ แต่ว่าคือจริงๆก็แบบเน้นแบบว่าเยอะหน่อยวาซาบิ
วาซาบิวาซาบิ컬러
อย่า อืม <laughs> อร่อย
อร่อย
เอาเป็นว่าก็คือว่าใครที่ชอบยาสีฟันสมุนไพรอยู่แล้วนะครับ ลองเลยสมุนไพรสมุนไพร ตัวนี้เนี่ยมีสมุนไพรหลายตัวด้วยนะครับ
สมุนไพร
ตัวนี้คือทำจากสมุนไพรอะครับเจเจกี่ตัวครับผม
21 ชนิดนะคะ
21 ชนิดนะครับ มีอะไรบ้างบอกเข้าไป
ไม่รู้
ไม่บอก
ไม่บอก
เออ
มีสมุนไพรอะไรบ้าง 21ชนิดมีอะไรบ้าง
ฉันนี่มีอะไรบ้าง
ไม่ได้ท่องมา
อ่ะพี่เปิ้ลเรารู้ 21 ชนิดมีอะไรบ้างครับพี่เปิ้ล
เดี๋ยวเอาหลอดมา
เอาเป็นว่ามีสมุนไพรถึงเบส เบสตอบไม่ได้นี่แย่มากเลยนะ
เบสตอบได้เบสตอบได้
ไปตอบได้ไปตอบได้
คือแบบ 21 ชนิดของสมุนไพรเราใน Morning Kiss มีอะไรบ้าง
Morning Kiss.
<laughs> ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าคือมีสมุนไพร 21 ชนิดสำหรับใครที่ชอบยาสีฟันสมุนไพรนะ ผมบอกว่าตัวนี้คือดีเลยแหละ คือดับกลิ่นปากได้อย่างดีมาก
อ่ะ พี่เปิ้ลตอบได้
พี่เปิ้ลอ่านขนาดนี้
เมนทอน <laughs> เมนทอนการบูนพิมเสน
อืม
น้ำมัน แล้วก็ peppermint pepper fruit ฟลูออไรด์ virgin coconut
อืม มีส้มแขกด้วยว่าช่วงนี้ชอบกินส้มแขกกินแล้วมันถ่ายท้อง
ชะอมเทศ ซิน
ก้อน
ขิง โอเยอะมาก
ไม่เป็นไรพอก่อน
ใส่ขนาดนี้
เอาเป็นว่าวันนี้เรามีหลายหลายโปรโมชั่นหลายชุดมาให้เพื่อนๆได้แล้ววันนี้เรามีคูปองจาก
อ่า
TikTok ด้วยไหมพี่
มีค่ะ
มีค่ะอ้าว
แต่ว่าต้องรอก่อนใช่ไหม
ต้องรอก่อนนะคะ
ตอน
ได้แล้วนะครับก็คือวันนี้อยากให้เพื่อนๆเนี่ยถ้าอยากดูชุดไหนเนี่ยกดที่ตะกร้าได้เลยซื้อแบบว่าซื้อตามที่เพื่อนๆเอาไปใช้จริงๆนะ
ได้แล้วค่ะ น้อง
ก็คือว่าผมจะบอกให้ว่าหลอดนึงเนี่ยถ้าเราใช้แบบพอประมาณเนี่ยมันใช้ได้นานมากเลยนะ
น้องแน็กแนะนำได้แนะนำเซต3หน่อยค่ะ
เพราะว่ามันเข้มข้นแล้วมันกระจายทั่วปากจริงๆนะครับผม
ได้อะไรบ้างคะ หลอดใหญ่3 หลอด
ได้ยาสีฟันนะผมเซตที่3
หลอดใหญ่3หลอด
หลอดใหญ่3หลอด
แล้วก็หลอดเล็ก2 หลอด
นี่อันนี้ made in อะไร
แล้ว ก็
made in อะไร
ไม่มีอะไร
ต่อเลยค่ะ
มีแปรงสีฟัน
อ่า
นี่ดูเดี๋ยวเขาจะพูดถึงแปรงสีฟัน
Wait.
โอเค
Ah, here.
เดี๋ยว ไหนชูโชว์เลย
แปรงสีฟัน so
พี่
Made in Korea.
cute
แปรงสีฟันจากเกาหลีขนมนะแปรงกวางยาว
แป๊บหนึ่งนะ
No.
Korea say
Korea say?
เนี่ย
칫솔.
ชิคาชิคา
Yes, 치카 치카 칫솔.
ชิคาชิคาเวลาเพื่อนๆแปรงฟันนะครับผมชิคาชิคาชิคา อ่ะ เนี่ย ไอเบสแปรงฟันเฮ้ยอยู่ก่อนดิแปรงฟันหรือขัดส้วมวะน่ะ แปรงฟันแปรงฟัน
Made in Korea. แปรงสีฟันจากเกาหลีขนมนะแปรงกวางยาวสีสวยอ๋อสีสวย
เอาเป็นว่าใครฟังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมแปลให้นะครับรอแป๊บนึง
อ๋อ pink color where? เอ๊ะ
หายไปไหน นี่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 สีสวยนะครับ แล้วก็มีหลายสีด้วยนะเพื่อนๆ ปกติเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับ
ยาแปรงสีฟันราคา129 บาท
ร้อยเท่าไหร่นะพี่
159 บาท
แต่วันนี้เราแถมไปกับอะไรนะ
ไปถ่ายไปกับเซตนี้เลยค่ะ
แถมไปกับเซตนี้เลยนะฮะเอ้ยห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดนะครับผม
นี่ค่ะ โอ้ขอโทษขอโทษ
ชาลีนี่ไม่เคยจำเลยนะเวลาห้ามพูดเลยเนี่ย
เซตนี้นะคะเอาไปไหนแล้วเซตนี้นะคะเป็นเซต3นะคะ1,170 บาทที่ชาลีถือนะคะ จะเป็นหลอดใหญ่3หลอดเล็ก3แปรงสีฟันเกาหลี1แล้วก็มีที่บีบ1นะคะ แล้ววันนี้ TikTok ใจดีลดให้อีกนะคะ ซื้อด้วยคูปองลดไปอีก
ลดอีก200ค่ะ
60ป่ะ ลดเท่าไหร่
ลดอีก200
คือผมจะบอกให้ว่าตัวเนี้ย
60 บาท
กามินได้ลองใช้แล้วด้วยนะ คือนี่ผมคือ
200บ้าง
ตัวขนแปรงอ่ะนุ่มมาก you again
แปรงสีฟันจากเกาหลี ขนนุ่ม
ขนนุ่ม
ขนนุ่ม หน้าแปรงกว้างยาว
เนื้อแปรงกว้างยาวคือเพื่อนๆจะเห็นเลยตรงนี้
หน้าแปรงกว้างยาวสีสวย
สีสวยคือมีหลายสีแล้วเนื้อของวัสดุเนี่ยดีนะครับ สวยจริงๆนะครับผม
จับถนัดมือปกติ
จับถนัดมือตกกะปินะครับผม
159 บาท
อืม
แต่วันนี้แถมไปในเซต
กดตอนนี้
1,170 นะคะ
มีที่
Yeah.
ติดกระจก
Yes.
ติ
ปิกาจู
ดกระจก
ปิกาจู
ตกกะปิ
ตกกะปิ
เนื้อแปรงอ่ะอยู่โชว์ว่าดี เนื้อเนี่ยนุ่ม
No.
โชว์เลย
Soft, soft and long. 아, 이거 그 뭐지? 이거 그거. 아, ปกติปกติปกติจับถนัดมือปกติ
จับถนัดมือนะครับผมเนี่ยนะฮะ คือแบบดีอ่ะ แปรงดีเลยอ่ะ
응.
ไม่ต้องใส่หรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร วันนี้ให้เขาได้โชว์บ้างเวลาก้มไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ซับ
Wow. We cute.
อำหล่อป่ะ หล่อชาลีหล่อ
รอรอรอ
ยูก็สวย
Yeah.
เขาบอกว่าคิดถึงนายหญิง ยูนายหญิง
Nine in. Why nine in? You?
นายหญิงเจออีกคำหนึ่งแล้ว
เขียนยอยักษ์ไม่ได้
หญิงไม่ได้เป็นหญิงหญิง
In. นิง
หญิง
อิง
หญิง
อิง
หญิง
อิง
นายหญิง
นายอิง
เก่งมากนะครับผม คือยาสีแปรงสีฟันเนี่ยจะบอกให้ว่าปกติเนี่ย100เท่าไหร่นะพี่ผมลืมอีกแล้ว
159
คือมีหลายสีแล้วก็เนื้อแปรงเนี่ยคือวัสดุเนี่ยเป็นของดีนะครับ แล้วก็ตัวแปรงเนี่ยคือหน้าแปรงเนี่ยกว้างนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย กว้างเลย นี่แปรงนี่คือแบบสะอาดแน่นอนนะครับ ขอเสียงแปรงฟันอีกทีดิ
เสียงปะ
นี่เลย เออ พอก่อน แม่งเหมือนแปรงส้วมจริงๆคือเสียงมันโหดมากอะปากแหกหมดอะผมว่า เฮ้ยมีคนชมไอ้เบสด้วยเว้ยบอกเบสเก่งอะเบส เมียมึงชมเองใช่ไหม หยอกหยอกหยอกเบสน่ารักนะครับเบสนี่เวลาไปไหนเป็นทีมงานคนนึงที่ผมจะบอกให้ว่า คนทักว่าเป็นชาลีตลอด คือเวลาแบบเดินแถวคู่บอลอะเด็กๆก็จะมาทักพี่แน็กพี่แน็กพี่แน็ก จริงนะฮะผมเหมือนกันมาก
Stand-in พี่แน็กนะคะ
stand-in นะครับในบางงานเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่เห็นนะครับเป็นมันยืนนะครับเป็นมันยืนมันนั่งนะครับไม่ใช่ผมนะเพราะว่าผมขี้เกียจทำงานนะครับมันก็เป็นยืนแทนผม
พี่แดงโชว์เซตทดลองใช้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผมติดกันขนาดนี้โชว์ง่ายอยู่แล้วครับผม
เซตทดลองใช้นะคะ อันเนี้ย395 บาทนะคะ TikTok ลดให้ 30 นะคะ แล้วมีคูปองส่งฟรีด้วยนะคะ เหลือแค่ 300 กว่าบาทเองนะคะ
แปลว่าไม่ใช่ละ ใครเขียนมาวะ
โยโบ
โยโบ
Korea say?
ยา
여보?자 기야?
โยบู
여보?
โนเขารู้ฟังนะ ที่รักโคเรียเซ
티락?
เออ my love ที่รัก
아, 티락, my love, my love.
โยบุ
여보, 여보 only marry, marry, marry.
เอ้าก็
อ๋อ
you and me ไง
여보 only marry,
husband
before, no married. 자기, 자기야.
ชากี้ชากิยา
Yes.
ชากี้
ว้าว
ชากี้ชากิยาชากี้ ชากิชากิยา
자기야.
เพื่อนๆบอกทำไมวันนี้แปลกๆนะ
แปลกตรงที่มันเลือกเพลงมานี่แหละคือ มีเวลาทำการบ้านตอนไหนวะมาก็มาเช้าคนอื่นไอเบสฮะ
แต่มาเร็วกว่าพี่ปูนะแต่มาเร็วกว่าพี่ปูนะ
ชมอีกแล้วชมอีกแล้ว
มาเร็ว อย่าพูดว่ามาเร็วพี่ปูพี่ปูไม่มาครับผมจะเผาให้วันหนึ่งไม่ได้เผาแล้วเรียกว่าพูดความจริงคุณปูนะครับเบสลดเสียงหน่อยกูต้องการด่าพี่ปูแป๊บนึง
เดี๋ยวเขาอัดก่อนแป๊บนึง
ไม่น่าพี่คือเพราะว่านี่มันก็อัดอยู่คือผมจะบอกให้ว่าคุณปูนะครับผมหลังจากดังไปนะครับคือดูดิว่าการเปลี่ยนแปลงเขาขนาดไหนขนาดแค่ว่าเขาลงไปแค่2คลิปคนดูล้านกว่าเขามีงานนะผมไม่ได้พูดเล่นนะอันนี้ใครผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่คือวันนี้เขาไปทำงานนะครับเขาไปทำงานที่มหาลัยหนึ่งคือเหมือนว่าพอเขาดังปุ๊บอะเขามีชื่อเสียงอะ
มี ใช่ เชิญไปบรรยาย
คนเนี่ยเชิญจ่ายตังค์เขาไปบรรยาย
ใช่
ต้องบอกงี้อย่ามาบอกว่าไปด้วยความเต็มใจคุณปูอะ <laughs> จ่ายเงินเขาถึงไปบรรยายนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูนะว่าดีหรือไม่ดีนะเดี๋ยวผมจะไปดูอยู่เหมือนกันก็คือว่าคุณปูเนี่ยทิ้งทีมงานทุกคนเลยนะครับแล้วก็ไปบรรยายรับตังค์นะครับแต่ลงนักแสดงในค่ายไม่ดูใครสักคนละ หล่อมากเลยใคร เอา นี่ถ้าคุณปูอยู่ เนี่ยให้เขาโชว์เต้นท่านี้เลยนะ
Morning kiss. ทุกคนยาสีฟัน Morning Kiss ซื้อเลยนะคะอย่าลืมจ้า อย่าลืมจ่ายตังค์นาย
1 ถึง 3เดี๋ยวให้
ทุกคน กดที่ตะกร้าซื้อเยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
เฮ้ย you แบบ mini mini dance ได้ไหม อยากเห็นเพื่อนๆนี่ dance dance mini น่ารักน่ารัก
Mini mini
แย่
Why mini?
Up to you เลย one two three
Why?
ไอ้เบ๊ขอท่อนฮุกหน่อยน่ารักน่ารัก dance 1 minute
น่ารักน่ารัก Why 1 minute? Why 1 minute?
You want one hour ป่ะล่ะ
No!
1 minute please
No, no, no. Why 1 minute dance? You.
อายุไม่เอาวะ ดูความน่ารักของเขานะครับผม
No. Why? Why every day dance? He wants dance, he wants dance, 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 dance. ซื้อเยอะๆนะคะทุกคน
<laughs> น่ารักนะ
มั่นใจ
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
ใจตังด้วยนะคะซื้อเยอะๆนะคะ
<laughs> ลดหน่อยลดหน่อย
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆใครที่ซื้อตะกร้า1 ถึง 3ไปนะคะจ่ายตังค์แล้วกด9รัวๆมาเลยเดี๋ยวพี่แน็กอ่ะ จะเลือกว่าให้ชื่อไหนนะคะ5ชื่อ
ขอบคุณนะครับเพื่อนๆบอกว่าซื้อชุดทดลองเรียบร้อยขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
In
โอเค ทำไมมองไปมองมาไม่เหมือนคนกำลังจะนอนว่าเหมือนพยาบาลกับผู้ช่วยพยาบาล
สวยนะคะ
กด9รัวๆมาเลยนะคะเดี๋ยวพี่แน็กเลือกว่าให้ใครนะคะ
เลือกได้เลยเหรอพี่
เลือกชื่อมาเลยค่ะ 5 คน
one two three ปั๊มนี่เลยพันไม่ทันละ
กี่คนครับกี่คน
พีเคก็กด 9
มีคนถามว่ากี่คน
5ค่ะ
นี่
เราจะได้เซตนี้5ใบนะคะ5คนนะคะ ยาสีฟัน1นะคะแล้วก็แก้ว1แก้วเป็นแก้วเก็บความเย็นนะคะดีมากเลยสีสวย
หนึ่งคนนะครับผม แล้วก็
นี่นะคะ พี่เปิ้ลไม่รู้มองก็ไม่เห็น อันนี้มันไม่เห็น5เฉพาะคนที่ซื้อเซต1 ถึง 3นะคะ
อ้าวการละเมิดวิดีโอของคุณไปตามหลักเกณฑ์เนื้อหาของ TikTok Shop เนื่องจากมีการพนันหรือเกมเสี่ยง
นั่นไงเลือก
โอ้โห
เอาเลือกไม่ได้
ไม่ได้
อ่อนไหวซะเหลือเกิน
Why?
โอ้โห because you สวยเกินไป
Oh my god, sorry
จิ้ม
TikTok.
ไม่ได้
จิ้มก็ไม่ได้
โอ้โห
Live stop? Why?
Now got ban แล้ว
Because
because you สวย every day
what's the problem?
เออ
Why problem?
เบล
มาเลือกกันเลยพี่เอ้ยเอาไปจึ๊กๆกันเลย ไม่รู้จะเลือกเอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหนแล้วเดี๋ยวบินนะครับผม
คำว่าเลือก Love TikTok
จึ๊กๆเลย จึ๊ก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 เลย จึ๊กจึ๊กเลยพี่ขอบคุณครับผมเดี๋ยวบินนะครับตอนนี้กำลังจะบินแล้วนะครับผม
จึกจึกเลย
หยอกหยอกหยอก
จึกจึกห้าคน
อ๋อ
nine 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 nine
อย่าพิมพ์ 9
อย่าอ๋อ
nine
ไม่บอกว่าเนี่ยแหละ
now event.
แล้วก็ห้ามพิมพ์เลขด้วยห้ามพิมพ์เลขเยอะ
อ้าว
เพราะว่าการแต่จริงการพิมพ์เลขไม่ค่อยหรอกเพราะว่าคนพิมพ์55ก็เยอะไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่เป็นแบบว่าถ้าเป็นเลขที่เป็นราคาหรืออะไรเงี้ยไม่ได้ครับผม
ตะกร้าหายเหรอคะทุกคน
ทุกคน yes
ตะกร้าหายแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรของยังไม่หายนะครับผม เดี๋ยวรอตะกร้ากลับมาก่อนระหว่างตอนนี้ตะกร้าหายเราต้องมาเปลี่ยนเป็นการ ตะกร้ามาแล้วยังไม่ได้ร้องเพลงเลยตะกร้ามาแล้วของครับ ตะกร้ากลับมาแล้วนะฮะ มาแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลย
I love TikTok เสียงเพราะ
TikTok เธออ่อนไหวไปหรือเปล่า TikTok เธออ่อนไหวเกินไปหรือเปล่า แต่ฉันรักเธอนะ
ๆจบสวย
ทีมงานฉันรักเธอมาก TikTok
พี่แนงกรอบรูปข้างหลังคืออะไรคะ
ฉันรักเธอ
ก็คือกรอบรูปอะครับพี่
หิมะโชว์เลยค่ะ
ก็คือกรอบรูปอะครับก็เป็นกรอบแบบกรอบไม้อันนี้เป็นกรอบไม้แล้วนี่ก็เป็นกระจก
ถ้าใครอยากได้ทำยังไงคะพี่เปิ้ล
เซต50หลอดนะคะ118750นะคะตัวนี้ได้ยาสีฟัน50หลอดแล้วก็มีกรอบรูปข้างหลังแถมมีกรอบรูปข้างหลังด้วยนะคะแล้วก็มีแปรงสีฟันไฟฟ้าด้วยนะคะ
พี่เปิ้ลขี้เกียจทำงานไหมเนี่ยจะให้ช่องบินอย่างเดียวเลย พี่เปิ้ลเนี่ยชอบพูดคำผิดเข้ามาตลอดเลยอ่ะพี่เปิ้ลขี้เกียจทำงานแน่เลย
ไปละ
<laughs> หยอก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 คนเราผิดกันได้ทุกวัน
แล้วก็ได้อันนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนี้
ว้าว
น้องเซ็นให้นะคะทั้งสองคนเลย
เป็นรูปนูนๆด้วยนะทุกคน
เซ็นเลยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
เราให้เซ็น
อ่า
วันนี้หล่อมากนะผมจะบอกให้วันนี้หล่อหล่อและสวยมากวันดูคุณดูหน้าผมเด็กวันนั้นกับวันเนี้ยวันนั้นยังหน้าเรียวอยู่เลย ขอปากกาหน่อยดิพี่ อ้าว
อ้าว
อ่ะ you speak
You speak?
กับเพื่อนๆเลย
응? Sign.
เมื่อคืนไปไหนมาทุกคนเขาอยากรู้กันเนี่ย
너무 얇아.
ทุกคนเขาอยากรู้กันเมื่อคืนไปไหนมาบอกเขาหน่อยสิ
Please sign.
อ่ะ hey ask you hey last night where you go Garmin
My ball.
ไอ้ยา
ไม่บอก
ใครสอนเนี่ย
ทุกคน ทุกคนกดติดตามซื้อเยอะๆนะคะถึงมาไม่มีกลิ่นปากดับกลิ่นอาหารแรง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 ได้ในทันที또 뭐 해야 되지? <laughs> 아. <laughs> ช่วยบรรเทา การเฉียวพลันช่วยยับยั้งแบคทีเรียในช่องปากลมหายใจหอมสดชื่น
อย่า
มั่นใจ
อย่าร้องอย่าร้อง
อย่าร้องอย่าร้อง
<laughs> ฟังหน่อยพี่ฟังปิดฝาหน่อย
โอเค
เพื่อนๆ กดดูตะกร้า 8 นะคะ มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าให้ร่วมไปด้วยในเซตนะคะ 100 หลอดจำกัดแค่ 2 คันนะคะ
เฮ้ย you same ชาลีนี่นะ Hey
Why?
new last name Charlie Pot
Budget.
No you cut J ไปเลย Charlie Oli Pot
Why?
น่ารัก
찰리 버
ป๊อด
버
เออ
กามินปอ
Yeah
찰리 버
friend like เนี่ยเห็นป่ะ
กามินปอ
เนี่ยเห็นป่ะ like ป๊อดป๊อดเออ
ปอ
เออ
Okay, good. กามินปอ
เออ เออ
Yes.
ป๊อดทั้งคู่
Thank you.
ลูกคือคน
นี่ได้ไม่ติดว่าผมทำงาน6 โมงเช้านะวันเนี้ย
จริงเหรอ
โอ้โหไปตั้งแต่กี่โมงอะพี่6 โมงเช้า พี่แซมอย่ามองนั้นเลย <laughs> หยอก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 แน่มีขิงด้วย แกล้งนอน บอกเถอะ มาเรามาขายกันต่อวันนี้นะครับ ยาสีฟัน Morning
Yes, morning kiss.
ฮู อย่าทำปากเลย
Why?
หิวข้าวใช่ไหม
We need it.
ย่า
Yes.
เออเออเออ
Yeah.
test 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 tonight เออ
Yes, test tonight and morning kiss.
อ่า
Tonight,
yes
we sleep and <laughs> morning kiss. Okay?
โอเค
Yes.
ยักษ์ซบ <laughs> ใครที่ชอบยาสีฟันที่เป็นสมุนไพรกึ่งสมุนไพรอยู่แล้วเนี่ยถ้าคุณได้ลองใช้ผมบอกเลยว่า ดีดีจริงๆ คือใช้แล้วเนี่ยคือกลิ่นปากเนี่ยลดลงเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือแบบว่ายับยั้งกลิ่นช่วยลดกลิ่นปากได้ถึงเช้าเลยนะ เช้ามาก็คือว่ายังมีกลิ่นที่หอมสดชื่นช่วยลดได้เลยนะฮะ
มีส่วนผสมของฟลูออไรด์ช่วยป้องกันฟันผุ
คือถ้ายาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์เนี่ยก็คือเพื่อนๆก็จะทราบดีอยู่แล้วว่าจะช่วยลดอาการแบบว่าช่วยลดฟันผุป้องกันฟันผุได้ แต่ว่าก็คือว่าอาจจะต้องใช้เป็นประจำเป็นระยะยาวด้วยนะครับ ถ้าเราพูดกันแบบตามจริง ๆ เลยอะเนาะ
ตัวนี้มีสมุนไพร 21 ชนิดนะคะ ได้รับรางวัลสากลและรางวัลอื่นๆอีกมากมาย วิจัยและพัฒนาโดยนักวิจัยของไทยนะคะ
เขาชื่ออะไรพี่คนวิจัย
เออ
ก็คือว่าได้รับการวิจัยจาก
โชว์รางวัล
เออมีรางวัลมี
มีรางวัลให้ดูด้วยนะฮะ
โชว์นิดนึง
อันนี้จริง อันนี้คือของเนี่ยเขามีอะไรที่แบบว่ากล้ายืนยันจริง ๆ นะครับผม
โอ้
เบสผ่านทัน เก่งจริงเลยอะ
Hey, hey, wow. I know just now I'm wait, yeah. <sighs> Thank you.
감사합니다
Morning Kiss.
감사합니다
ยาสีฟัน Morning Kiss.
รางวัลป๊อตประจำปีเขาบอก
รางวัล เฮ้ you say รางวัลป๊อตประจำปี
รางวัลเปิดจับ
ป๊อตประจำปี
เปิด
ประจำปี
จับไป
อ่ะจับไก่ปิ้ง ไอ้บางคำก็เสียวในการพูดอยู่นะ
อยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าต้องซื้อเซตไหนคะ
อยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าต้องซื้อสกูตเตอร์ไฟฟ้า อ้าวจริง
เอา
ปิดไลฟ์เลย
เย้ โอเค
อยากได้สกูตเตอร์ไฟฟ้าวันนี้เราไม่สามารถพูดได้หลายคำแต่ว่าวันนี้มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับผม โอ้โห
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ